สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังอยู่กับห้องข่าวรัฐสภา Channel นะครับช่วงนี้พบกับผมเกรียงไกรหอมจันเทศในประเด็นเป็นข่าวครับท่านผู้ชมครับสำหรับคนพิการเนี่ยเราได้รับทราบข่าวดีกันมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับว่าจะมีการปรับเพิ่มในส่วนของเบี้ยยังชีพนะครับหรือว่าเบี้ยคนพิการเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 บาทต่อเดือน แต่ว่าก็จะอยู่ curve สักประมาณ 800 ถึง 1,000 บาทนะครับมีหลักเกณฑ์มีขั้นตอนอยู่ การปรับเพิ่มครั้งนี้ ผู้พิการคนพิการเขาจะได้อะไรกันบ้างนะครับเพียงพอหรือไม่วันนี้ผมจะร่วมพูดคุยกับคุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยตอนนี้ท่านอยู่กับผมในสายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกรียงไกรครับและท่านผู้ฟังครับ
ครับก่อนอื่นต้องเรียนถาม
ท่านผู้รับชมบ้าน
ครับผมก่อนอื่นต้องเรียนถามครับก่อนหน้านี้เนี่ยเบี้ยผู้พิการเนี่ยรับอยู่เนี่ยแต่ละเดือนนะครับเราไม่เพิ่มถึงการปรับเพิ่มในครั้งนี้เนี่ยมันเพียงพอไหมครับ
ครับผม ถ้าพูดถึงความเพียงพอเนี่ยนะครับคิดว่า ประเทศไทยเราก็มีงบอยู่ประมาณขนาดนี้เนี่ยคิดว่าถ้า800นะครับก็ไม่ได้พอสำหรับคนพิการนะครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆเนี่ยเราอยากจะเอื้อมไปให้ถึงอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาได้ทิ้งเป็นหมื่นหลักหมื่นนะครับแต่ว่าอย่างว่านะครับเราก็คิดว่าในแบบไทยๆเราแบบนี้ตั้งแต่100
ครับ
บาทนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าพยายามที่จะ
ครับผม
อยากให้เบี้ยความพิการเนี่ยมัน มีการเพิ่มขึ้นทุกปีครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับมาก็จริงๆก็เป็นความหวังนะครับอยากให้มีการขยับ
อากุ้งกุ้ง
อยากให้มีการขยับกันทุกปี
อะไร แต่ที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
เอาที่กุ้ง ที่นี่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับครับคุณเกรียงไกรครับเชิญต่อครับ
ครับ ในเมื่อมันขยับขึ้นไม่ได้ทุกปีและครั้งนี้เป็นการขยับขึ้นมาซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ค่อยเยอะนะครับสักประมาณ200 บาท นะครับ
ครับ
ขยับขึ้นครั้งนี้ มุมมองยังไงครับ
ก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาซ้อนกันอยู่นิดนึงก็คือจากการที่นะครับมีมติจากคณะคปชนะครับคณะกรรมการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือเราเรียกร้องมาตั้งแต่ประมาณธันวาปี 62 นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับก็มีการปรับนะครับประมาณ2รอบนะครับก็คือรอบแรกจาก800เป็น 1,000 บาทเนี่ยนะครับเฉพาะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับซึ่งก็จะมีคนเข้าถึงประมาณล้านกว่าคนนะครับ
ครับผม
แล้วพอปรับรอบที่2เนี่ยนะครับจากการนั้นทางผู้นำองค์กรพิการนะครับก็ทำจดหมายนะครับต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้ครม.มีมาตรการใหม่นะครับปรากฏว่าก็ปรับนะครับจาก800เป็น 1,000 บาทเหมือนกันแต่ปรับเฉพาะคนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีลงมา
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้คนพิการที่ยังตกหล่นอยู่อีกประมาณ 800,000 คนนะครับซึ่งคนพิการที่จดทะเบียนทั้งหมดเนี่ยนะครับมีประมาณ 2,300,000 คนนะครับ
ครับ เห็นมีอีกกลุ่มหนึ่งครับต้องเรียนถามคุณสุชาติจริงๆกลุ่มที่ไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ครับ
กลุ่มนี้เขาจะได้
ครับ
ซึ่งน้อยกว่า2กลุ่มแรกถูกต้องนะฮะ
ใช่ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเกิดความเหลื่อมล้ำกันในคนพิการด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับเพราะตอนนี้ผมรับโทรศัพท์แทบทุกวันเลยนะครับว่าเอ๊ะไหนบอกว่าประกาศแล้ว
ยังไงครับ
1,000 บาทนะครับเพราะบางคนก็คิดว่าเข้าใจว่าเป็นการทุกทีเนี่ยทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะปรับ ทั่วหน้ากันทุกคนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีบางกลุ่มนะครับอย่างเมื่อวานก็โทรมาผมจากเชียงใหม่คนพิการทางด้านเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
บอกตอนนี้ข้าวสารเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น 1,700 บาทนะครับแต่เบี้ยความพิการเนี่ยเขาก็นึกว่าเขาไปกดเขานึกว่าเขาได้ 1,000 บาทปรากฏว่าเขาไม่ได้
ครับ
เพราะหนึ่งก็คือเขาไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสองก็คือเขาไม่ได้อายุต่ำกว่า 18 ปี เพราะนั้นก็เลยอยากวอนทางรัฐบาลนะครับนำงบกลางนะครับผมคิดว่าเพิ่มอีกแค่ 1,900 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะทำให้คนพิการอีก 800,000 คนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็เกิดทำให้เขา ไม่ต้องอิจฉากันเองในกลุ่มคนพิการด้วยกันนะครับตอนนี้ก็เลยเกิดเรื่องนะครับกำลัง ร้องเรียนเข้ามาที่ทางสภาคนพิการอยู่ครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับสภาคนพิการมีการพูดคุยไหมครับก่อนที่จะมีการปรับขยับเบี้ยสัก200 บาทซึ่งไม่เยอะจริงๆจาก800เพิ่มมา200เป็น 1,000 ได้มีการพูดคุยไหมครับว่าอยากให้มีการเพิ่มทุกคนจริงๆที่เป็นคนพิการ
จริงๆเราเรียกร้องมาตลอดนะครับว่าจริงๆเบี้ยสวัสดิการเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับคนที่พิการให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
เราคุยเสมอว่าเราเสนอมาตลอดว่าปรับทั่วหน้าทุกคนนะครับแต่พอไปผ่านครม.ปรากฏว่าถึง2
ครับผม
ครั้งเนี่ยนะครับก็เลยไม่ได้ตามที่ ผู้นำคนพิการนำเสนอนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะ พูดคุยถึงประเด็นนี้กันมากขึ้นนะครับซึ่งเราจะมีจัดสภาสมัชชาสภาคนพิการนะครับวันที่ 17-18 นี้ก็จะเป็นหัวข้อใหญ่ที่เราจะพูดถึงกันในงานประชุมครั้งนี้นะครับ
ครับเอาละครับมาแน่นอนมันมี 2กลุ่มแหละกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีการลงทะเบียนถือบัตรคนพิการเรียบร้อยอันเนี้ยยอดสถิติทุกวันเนี้ยครับในบ้านเราประเทศไทยเนี่ยมีคนกลุ่มนี้เยอะขนาดไหนครับ
ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้อีกเนี่ย800,000 คนเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นจำนวนเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้เขาได้เข้าถึงเบี้ยแห่งความพิการเนี่ยได้ทั่วถึงจริงๆนะครับ
ครับ 800,000 คน
ตอนนี้เราก็กำลัง ครับ
ครับครับผม 800,000 คนนี่คือกลุ่มไหนครับ
ก็เป็นคนพิการทุกประเภทเลยครับทั้ง7ประเภทเลยครับ ก็เฉลี่ยกันไปนะครับแต่ความพิการที่มากที่สุดคือความพิการทางด้านเคลื่อนไหวนะครับผมคิดว่าก็น่าจะมีถึงประมาณเกือบครึ่งนึงนะครับเกือบ
อ๋อ ครับผม
400,000 คนเนี่ยครับ
ครับแล้ววันนี้เราทำความเข้าใจกับคนกลุ่มนี้อย่างไงครับเพราะว่าตัวเลขไม่น้อยนะครับร่วมล้านเนี่ยครับ
ครับก็ตอนนี้เราก็นะครับนำจดหมายส่งไปถึงนะครับแล้วก็ล่าสุดเราก็ไปยื่นเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ ที่ถึงรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็รับจดหมายไปแล้วแล้วก็ทำจดหมายถึง
ครับผม
ทุกพรรคการเมืองนะครับช่วยอภิปรายในครม.ให้หน่อยนะครับว่า เรื่องนี้คนพิการมีความเดือดร้อนจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปรับไม่ทั่วหน้าทั่วถึงกันนี้นะครับมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำกันนะครับในกลุ่มคนพิการด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเกิดกระแสมากขึ้นก็เลยไม่อยากให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ เรื่องง่ายๆแค่นี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าแล้วก็เป็นจำนวนเงินไม่ได้เยอะมากมายนะครับผมคิดว่าปัญหาตรงนี้เนี่ย คนพิการต้องรอคำตอบรัฐบาลอยู่ครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับผมเชื่อว่าสมาคมเนี่ยไม่ได้ทำหนังสือถึงรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นครั้งแรกแน่ๆนะครับน่าจะทำมาแล้วหลายครั้งครั้งนี้ทำไปอีกเนี่ยคาดหวังว่าเขาจะตอบไหมครับ
ก็คิดเห็นปกติแล้วเราก็จะตามนะครับถ้าเกิดไม่ตอบเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะยื่นหนังสือทุกช่องทางนะครับเข้าไปนะครับไม่ว่าจะผ่านทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านจุติไกรฤกษ์นะครับ
ครับ ครับ
หรือให้ท่านอาจารย์มนเทียนบุญตันเนี่ยนะครับได้ไปพูดนะครับซึ่งเป็นสวเนี่ยเป็นตัวแทนของคนพิการเนี่ยนะครับก็ไปอภิปรายนะครับในคณะรัฐมนตรีอยู่หลายรอบนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องฝากความหวังไว้กับผู้นำองค์กรพิการนะครับแต่ตอนนี้เราก็ขยับกันอยู่เรื่อยนะครับต้องการที่จะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปยื่นนะครับวันที่7ก่อนที่จะมีการจ่ายเบี้ยความพิการนะครับ
ครับ
ซึ่งมันจะจ่ายทุกวันที่10ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีผลอะไรออกมานะครับ
ครับ
ก็ต้องขยับกันต่อไปครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับแน่นอนครับมีการปรับขยับจาก800เป็น 1,000 เนี่ยแต่ถ้าเอาจริงๆถ้าเอาให้ครบคนพิการทุกคนเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ 1,900 กว่าล้านครับ
1,900 กว่าล้านอันนี้คือคนพิการที่ลงทะเบียนหรือที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนฮะหรือว่าครอบคลุมทั้งหมดครับ
ปกติเบี้ยสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ใช่เบี้ยคนพิการนี่นะครับ
ครับ
ก็จะจ่ายเฉพาะคนที่มีบัตรคนพิการเท่านั้นเองครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ตกหล่นอยู่
อ๋อ
800,000 คนเนี่ยก็จะมีรายชื่อชัดเจนอยู่แล้วนะครับใน ระบบของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
อ๋อที่เราพูดกันตกหล่น 800,000 นี่คือคนที่มีบัตรอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะอายุเกิน18ปีหรือว่า
ใช่
ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือเรากลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่ 800,000
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับเมื่อตอน
ไม่เข้าเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงคนพิการที่ไม่มีบัตรเลยนะฮะ
โอ้ใช่ครับถ้าคนพิการที่ไม่มีบัตรนี่อีกเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้อง ค้นหาแล้วก็นะครับ ให้คนพิการนะครับขึ้นมานะครับจดบัตรคนพิการนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งที่ทางผู้นำคนพิการจะต้องช่วยกันครับ
ครับถ้ากลุ่มนี้ครับกลุ่มที่2ที่วันนี้ยังไม่มีบัตรเนี่ยมีกันเยอะขนาดไหนครับเนี่ยครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยนะครับน่าจะเป็นอีกเท่าตัวนะครับ
โอ้เท่าตัว
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าปกติแล้วทั่วโลกเนี่ยก็จะประเมินประมาณเนี่ยครับสมมุติเราจดบัตรเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยยกตัวอย่างนะครับผมมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยนะครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอหลายครอบครัวเนี่ยนะครับที่มีลูกมีสติปัญญาเนี่ยก็ไม่กล้ามาจดบัตรคนพิการนะครับกลัวสังคมตาหน้ามั่งกลัวตาหน้ากลัวเป็นตาบาปของลูกมั่งอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจผิดของผู้ปกครองหรือคนพิการอีกจำนวนมากนะครับที่ไม่กล้าเปิดเผยว่าตัวเองเป็นคนพิการจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคุณเกรียงไกร
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าเรามีบัตรคนพิการเนี่ยนอกจากเราจะมีเบี้ยความพิการแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับสามารถจัดสิ่งต่างๆให้กับคนพิการได้ถูกต้องตามจำนวนนะครับแล้วก็การศึกษาต่างๆสิทธิต่างๆที่มันเกิดขึ้นคนพิการก็สามารถจะเข้าถึงได้ครับถ้าเรามีจำนวนมากก็ทำให้มีพลังในการ ที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยหันกลับมามองไม่ได้ก็เป็นคนพิการเป็นคนกลุ่มเล็กครับ งั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ การกดดัน นะครับทางรัฐบาลทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆหรือแม้แต่เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราได้เงินเยียวยาโควิด
ครับ
-19 เนี่ยจำนวนคนละ 1,000 บาท 3 เดือนเนี่ย
ครับผม
นะครับเราก็ไปประชุมเราก็ไปยื่นอยู่หลายรอบนะครับไปกดดันรัฐบาลถึงมีเงินเปราะบางนี้ให้กลับมานะครับ
ครับผม
นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความละยากลำบากของผู้พิการเหมือนกันนะครับในการที่จะต่อสู้เรื่องเหล่านี้ครับคุณเกียงไกรครับ
ครับผม ครับ ก่อนหน้านี้คุณสุชาติบอกกับผมกับท่านผู้ชมเนี่ยบอกว่าทางสมาคมเองเตรียมที่จะจัดสัมมนาแล้วก็ระดมความคิดเห็นสัมมนาที่ว่านี่เราจะระดมความคิดเห็นกันเรื่องอะไรบ้างครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องหลักๆนะครับที่ปัญหาของคนพิการในปัจจุบันนะครับอย่างตอนนี้ล่าสุดที่เราจะพูดกันมากที่สุดอย่างเช่นเนี่ยนะครับจาก800เป็น
ครับ
1,000 บาทเนี่ย
ครับ
ทำไงให้รัฐบาลจ่ายคนพิการทั่วหน้านะครับ
ครับ
เรื่องสลากกินแบ่งนะครับที่ทำยังไงให้คนพิการเข้าถึงอย่างแท้จริง เป็นคนที่ขายตัวตนตัวจริงแท้จริงนะครับที่จะได้สลากกินแบ่งไปนะครับซึ่งปัจจุบันนี้โควต้าต่างๆไม่ควรที่จะตกไปอยู่ในมือนายทุน
ครับ
หรือที่เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ควรที่จะสนับสนุนนะครับ
ครับ ครับเราจัดวันไหนยังไงครับเนี่ยครับ
ก็วันที่ 17-18 นี้ครับที่ใบหยกนะครับ เราก็จะมีผู้นำคนพิการนะครับประธานสภาคนพิการทุกจังหวัดนะครับ มารวมตัวกันที่นี่นะครับ200 กว่าคนนะครับ
ครับ
ก็จะช่วยกันพูดคุยประเด็นปัญหาแล้วก็รวมถึงปัญหาในท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ด้วยครับ
ครับก็จะมีเรื่องของ800 1,000ที่เราคุยกันนี่ด้วยนะฮะที่จะคุยกันในเวที 17-18 นี้
ครับรวมถึงเรื่องการจ้างงานคนพิการนะครับซึ่งภาครัฐเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ไม่จ้างคนพิการนะครับอีก 8,000 ตำแหน่ง
ครับ ครับ
นี้สัปดาห์หน้าผมก็จะพยายามที่จะเดินสายไปพบท่านปลัดกระทรวงอธิบดีต่างๆนะครับ เพื่อที่นะครับปฏิบัติตามกฎหมายเพราะว่ากฎหมายเขียนไว้ว่า รัฐบาลหรือว่าเอกชนเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้ามีพนักงาน1คนต้องจ้างคนพิการ1คนนะครับตอนนี้ภาคเอกชนเนี่ยจ้างคนพิการไปได้แล้ว 19% แต่ภาครัฐเนี่ยกลับละเลยนะครับไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
ครับผมครับ
ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยผมก็ไปคุยกับท่านรองผู้ว่าท่านสกลทีนะครับตอนนี้ท่านก็มีคำสั่งนะครับให้ทุกเขตรับคนพิการเข้าทำงานนะครับก็ต้องเริ่มขยับ มากๆในแต่ละ กระทรวงครับโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคุณเกรียงไกร
ครับผม
ไม่จ้างคนพิการต้อง 2,600 กว่าคนครับ
อืมครับ
นะครับซึ่งอันนี้ต้องปฏิบัติตามกฎหมายหรืออย่างกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ประมาณ 1,300 กว่าคนนะครับซึ่ง
ครับผม
ถ้า การจ้างงานเหล่านี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับจะทำให้คนพิการเนี่ยมีงานทำทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เราก็อยากเห็นแบบภาพแบบนี้ครับมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ครับเขา
คือกฎหมายออกมาแล้วเราต้องเป็นต้นแบบในการปฏิบัติด้วยครับ
ครับเขาจะได้มีเงิน2ทางเนาะได้ทั้งเบี้ยคนพิการด้วยแล้วก็ไปได้เงินจากการจ้างงานด้วยก็น่าจะประคับประคองชีวิตผู้พิการได้นะครับยังไงขอบคุณนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะมีงานสัมมนานะครับ 17-18 ใครที่เป็นคนพิการอยากเสนอความเห็นก็ลองไปร่วมดูอย่างที่คุณสุชาติบอกส่วนว่าท่านผู้ฟังท่านใดท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เป็นคนพิการและรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่อยู่ในกลุ่มที่ขยับจาก800เป็น 1,000 แต่เรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าเราเข้าเกณฑ์เนี่ยลองโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่สายด่วน 1300 นะครับแล้วก็ 1479 2 หมายเลขนี้โทรฟรีนะครับเจ้าหน้าที่พร้อมตอบข้อซักถามข้อสงสัยของท่านผู้ชมนะครับและนี่เป็นทั้งหมดของประเด็นเป็นข่าวในค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราไปติดตามรับชมข่าวสารด้านอื่นๆในห้องข่าวรัฐสภาชาแนลกันต่อครับ